เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังรับชมกันเลย ก็ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่านที่ผ่านเข้ามาในวันนี้ รายการธรรมละบทภาคสองตอนที่สามสิบเก้านะครับวันนี้ยังคงอยู่ในเรื่องของพระจูฬปันถกะเถระนั่นเองเนาะซึ่งเราก็ดำเนินเรื่องมาเรื่อยๆนะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตอนใช่ไหมตอนนี้ก็เป็นตอนที่ห้าแล้วอีกสองตอนก็จะจบแล้วนะเรื่องนี้กำลังมาถึงจุดที่พีคๆเลยนะครับคราวที่แล้วบอกคาถาแยกเงาพันร่าง พระจูฬปันถกะของเราเนี่ยท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ได้แยกเป็นพันภิกษุ มีภิกษุพันรูปอยู่ในวิหารเลยนะครับซึ่งหมอชีวกะที่ส่งคนมาดูเนี่ยก็ถึงกับตกตะลึงนะแล้วก็ไม่สามารถเรียก พระจูฬปันถกะได้นะครับ <laughs> เพราะว่าทุกรูปเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวเองชื่อพระจูฬปันถกะนั่นเองก็เลยต้องใช้วิธีการว่าจับเอาคนที่พูดคนแรกแล้วที่เหลือก็จะหายไปนะครับก็ได้รับอนุโมทนาได้นิมนต์มารับภัตตาหารและก็รับอนุโมทนากันไปนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอกลับไปที่วิหารภิกษุทั้งหลายก็ชื่นชมสรรเสริญคุณของพระศาสดาก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองเนาะที่พระองค์เนี่ยทรงสามารถสั่งสอน พระภิกษุผู้โง่เขลาที่บอกพระพี่ชายพระมหาปันถกะเนี่ยสอนเท่าไหร่ก็ไม่สามารถสอนได้แต่กลับสอนให้จำได้เนาะก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับมาติดตามกันวันนี้ในชื่อตอนที่มีชื่อว่าครูที่ดีเป็นที่พึ่งศิษย์นะเออต้องมาติดตามกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยตามธรรมเนียมของรายการ หลวงพี่ก็จะขอกราบทำความเคารพหนังสือที่นำมาอ่านก่อนในระหว่างนี้ก็อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รวมใจนิ่งๆ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะฟังธรรมะกันต่อไปนะ หลังจากคราวที่แล้วนะครับก็คือเสร็จสิ้นเรื่องราวกันไปใช่ไหม เมื่อภิกษุทั้งหลายเนี่ยก็จับกลุ่มคุยคุยกันนะครับหลังจากที่พระศาสดาเนี่ยพระองค์ทรงไปบรรทมเรียบร้อยเนาะเวลาเย็นเนี่ยภิกษุทั้งหลายก็คุยกันเรื่องพระคุณของพระศาสดา ว่า ท่านผู้มีอายุ พระมหาปันถกะไม่ทราบอัธยาศัยของพระจูฬปันถกะ จึงไม่สามารถจะเรียนคาถาบทเดียวโดยสี่เดือนได้ แถมยังไล่ออกจากวิหารด้วยเข้าใจว่าพระรูปนี้เนี่ยโง่ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานพระอรหันต์ด้วยทั้งปฏิสัมภิทา ในระหว่างฉันอาหารมื้อเดียวเท่านั้น เพราะพระองค์เป็นธรรมราชาชั้นเยี่ยม หาผู้ทัดเทียมมิได้ พระไตรปิฎกก็มาพร้อมกับปฏิสัมภิทานั่นเทียว น่าชื่นชมนัก ชื่อว่ากำลังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเนี่ยมีมากเหลือเกิน ครั้งนั้นเองพระผู้มีพระภาคทรงทราบเรื่องราวนี้ในโรงธรรมแล้ว ทรงดำริว่า วันนี้เราไปเนี่ยควรอยู่ จึงได้เสด็จลุกจากพุทธไสยาสน์ทรงนุ่งผ้าสองชั้นที่ย้อมดีแล้ว ขออภัยนะที่ย้อมดีแล้วนะ และทรงรัดประคตเอว ประดุจสายฟ้า ทรงห่มจีวรมหาบังสุกุล ได้ขนาดสุคตประมาณ ปานผ้ารัตตกัมพล เสด็จออกจากพระคันธกุฎีอันมีกลิ่นหอมตลบ ไปยังโรงธรรมด้วยความงามแห่งพระอากัปปกิริยาที่ทรงย่างไปแล้ว ดุจพญาคชสารตัวซับมัน และดุจสีหะ และด้วยพุทธลีลา อันหาที่สุดมิได้ เสด็จขึ้นบวรพุทธอาสน์ที่บรรจงจัดไว้ในท่ามกลางแห่งโรงกลม ซึ่งประดับแล้ว ประทับนั่งที่กลางอาสนะ ทรงเปล่งพระพุทธรังสีมีวรรณะหกประการ เปรียบปานเทพดาผู้วิเศษ บันดาลท้องสมหาสมุทรให้กระเพื่อมอยู่ และประดุจสุริโยไทยทอแสงอ่อนๆ เหนือยอดเขายุคนธรฉะนั้น และเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเสด็จมาถึง ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายก็หยุดสนทนานิ่งเงียบเป็นเสียงเดียวกัน อ่าโอ้โห นี่คือเขาเรียกว่าสำนวนหลวงพี่เลยขอไม่หยุดนะครับ อ่านต่อกันรวดเร็วเลยนะ เพราะว่า เพราะมากนะครับ พุทธลีลาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือท่วงท่าในการที่ท่านลุกขึ้นห่มจีวร ในการที่พระองค์ทรงห่มจีวรนะครับ แล้วก็ทรงเสด็จออกจากพระคันธกุฎี ก็คือกุฏิของท่านนั่นเองเนาะ แล้วก็มายังโรงธรรมสภา ลีลาในการนั่งทุกอย่างงดงามมาก เห็นไหมมีเปรียบประดุจ โอ้โห เยอะแยะเลยพญาโคชสารก็คือช้างนั่นเองนะ ตัวซับมันก็คือตัวดุมัน อ่า ตัวที่ตกมันนั่นเองนะ อาจจะลีลามันจะแบบว่า ไม่ธรรมดานะครับ สีหะราชสี ราชสีเดินยังไงก็อย่างนั้นเลยนะ เท่ๆเลย แล้วก็มีเรื่องของบวรพุทธอาสน์ อันนี้ก็คืออาสนะที่ปูไว้สำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ อันบวรแบบงดงามประเสริฐเลย แล้วก็ท่ามกลางโรงกลม โรงกลมก็หมายถึงโรงธรรมนั่นแหละนะ วันนะ วรรณะก็เหมือนรัศมีมีบอกเปล่งรังสีพระพุทธรังสีใช่ไหมก็เหมือนมีออร่าออกมา วรรณะก็เป็นสีสีหกสีนะครับวรรณะหกประการก็คือเหมือนแบบมีแสงมีสีออร่าเนี่ยหกสีเลย เปรียบประดุจ เทวดาเทพดาผู้วิเศษนะครับและสามารถบันดาลท้องสมุทรให้กระเพื่อมอันนี้น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ สุริโยไทยอันนี้ก็หมายถึงพระอาทิตย์นะครับทอแสงอ่อนๆเหนือยอดเขานั่นเองทุกอย่างดูงดงามมาก เปรียบประดุจได้แบบว่าชัดเจนแจ่มแจ้งดีที่สุดเลยเนาะ พระศาสดาเนี่ยเมื่อมาถึงทรงพิจารณาดูบริษัทด้วยพระหฤทัยอันอ่อนโยน และทรงรำพึงว่า บริษัทนี้เนี่ยงามยิ่งนัก การขนองมือก็ดีขนองเท้าก็ดี เสียงไอก็ดีเสียงจามก็ดี แม้ของภิกษุรูปหนึ่งย่อมไม่มี ภิกษุเหล่านี้แม้ทั้งหมดมีความเคารพด้วยพุทธคารวะ อันเดชแห่งพระพุทธเจ้าคุกคามแล้ว เมื่อเรานั่งเฉยเสียไม่พูดแม้ตลอดชั่วอายุ ก็รูปไหนๆจักหายกเรื่องขึ้นพูดก่อนไม่ ชื่อว่าธรรมเนียมของการยกเรื่องขึ้นเราควรรู้ เราเองจักพูดขึ้นก่อน ดังนี้แล้วได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะดุจเสียงพรหม พระพรหมนั่นเองเนาะ ตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไรเล่า ก็แลเรื่องอะไรที่พวกเธอหยุดค้างไว้ในระหว่าง เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้พระเจ้าข้า จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย จูลปันถกะหาได้เป็นผู้โง่แต่ในบัดนี้เท่านั้นไม่ แม้ในกาลก่อนก็เป็นผู้โง่แล้วเหมือนกัน อันหนึ่ง เราเป็นที่พำนักอาศัยของเธอเฉพาะในบัดนี้อย่างเดียวก็หามิได้ ถึงในกาลก่อนก็ได้เป็นที่พำนักอาศัยแล้วเหมือนกัน และในกาลก่อนเราได้ทำจุลปันถกะนี้ให้เป็นเจ้าของแห่งโลกิยทรัพย์ บัดนี้ได้ทำให้เป็นเจ้าของแห่งโลกุตละทรัพย์ อันภิกษุทั้งหลายผู้ใคร่จะสดับเนื้อความนั้นโดยพิสดารได้ทูลอัญเชิญแล้ว พระองค์จึงได้ทรงนำอดีตนิทานมาเล่าว่า หยุดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับโลกิยทรัพย์กับโลกุตระทรัพย์โลกิยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่อยู่ในโลกนี่เองทรัพย์ที่มีในโลกนะครับก็ทรัพย์สินเงินทองที่พวกเราจับต้องได้เนี่ยแหละแต่เป็นบ้านเป็นรถนี่ก็นับหมดเลยเนาะโลกิยทรัพย์ พอบอกโลกุตระทรัพย์อ่าอันนี้ก็คือทรัพย์ที่พ้นจากโลกทรัพย์ที่สามารถทำให้พ้นจากโลกได้ก็คือพระอรหันต์นั่นเองหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ เอาล่ะเรามาฟังอดีตนิทานของพระจุลปันถกะกัน ในอดีตกาลมีมานพชาวพระนครพาราณสีคนหนึ่ง ไปยังกรุงตักกศิลาแล้ว เป็นธรรมันเตวาสิก ก็คือเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทิสาปาโมก มีประสงค์จะเรียนศิลปะจึงได้เป็นผู้อุปการะอาจารย์อย่างยิ่ง แต่ในระหว่างมานพห้าร้อยคนเนี่ยตัวเองได้ทำกิจทุกอย่างมีการนวดเท้าเป็นต้น แต่เพราะว่าตัวเองเป็นคนโง่จึงไม่สามารถจะเรียนอะไรอะไรได้เลย อาจารย์เนี่ยแม้พยายามด้วยคิดเห็นว่าศิษย์คนนี้มีอุปการะแก่เรามากจะให้เขาศึกษาให้ได้ ก็ไม่สามารถให้ศึกษาอะไรอะไรได้ เขาอยู่สิ้นกาลนานแม้คาถาเดียวก็ไม่สามารถจะเรียนเอาได้ จะสามารถจำก็จำไม่ได้เลย จึงได้นึกระอา เลยลาอาจารย์ว่าจักไปละ อาจารย์คิดว่าศิษย์คนนี้อุปการะเราเราก็หวังความเป็นบัณฑิตแก่เขาอยู่แต่ไม่สามารถจะทำความเป็นบัณฑิตนั้นได้ จำเป็นที่เราจะต้องทำอุปการะตอบแก่ศิษย์คนนี้ให้ได้ เราจักผูกมนต์ให้เขาสักบทหนึ่ง มีมนต์บทหนึ่งขึ้นมานะท่านจึงได้นำเขาไปสู่ป่าแล้วผูกมนต์บทนี้ให้แก่เขาว่าคเตสิคเตสิกิงการณาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ ย้ำอีกรอบนะเผื่อเราจะได้จำไปใช้นะครับเป็นมนต์บทสำคัญเหมือนกันคเตสิคเตสิกิงการณาคเตสิอหังปิตังชานามิชานามิ แปลว่าท่านเพียรไปเถิดเพียรไปเถิด เพราะเหตุไรท่านจึงเพียร แม้เราก็รู้เหตุนั้นอยู่รู้อยู่ ความหมายง่ายๆแปลอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะพูดง่ายๆก็คือไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่จะพยายามทำอะไรอยู่ก็ทำต่อไปเถอะแต่เรารู้ว่าเหตุที่ท่านทำทำเพราะอะไร เราเนี่ยรู้นะเรารู้นะท่องแค่นี้นะครับประมาณว่าฉันรู้ฉันรู้เธอทำไปเลยทำไปเลยนะ ก็ท่องแค่นี้ ดังนี้แล้วก็ให้เขาเรียนบททวนกลับไปกลับมาหลายร้อยครั้ง แล้วถามว่าเธอจำได้หรือ เมื่อเขาตอบว่าผมจำได้ขอรับ ก็ได้ชี้แจงว่า ธรรมดาศิลปะที่คนโง่ทำความพยายามทำให้คล่องแคล่วแล้วย่อมไม่อาจเลอะเลือน แล้วได้ให้เสบียงแก่หนทางแก่เขา แล้วสั่งว่าเธอจงไป แล้วอาศัยมนต์บทนี้เพื่อเลี้ยงชีพเถิด แต่เพื่อประโยชน์จะไม่ให้มนต์เลือนหายไป เธอพึงทำการสาธยายมนต์นั้นอยู่เป็นเนืองนิด ดังนี้แล้วก็ส่งเขาไป หลังจากนั้น เขาจะทำอย่างไรต่อไป อดีตชาติของพระจุลปันถกะคนนี้มานพหนุ่มคนนี้เนี่ยจะทำอย่างไรเมื่อได้มนต์นี้ต่อไปก็ต้องมาติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้เรามาเรียนรู้ศัพท์บาลีคำหนึ่งกันดีกว่า เป็นคำที่พูดถึงจุดหนึ่งของการพุทธลีลานะครับการทรงผ้ารัดประคตที่บอกว่าดุจสายฟ้านั่นเองนะ เรามาดูกันว่าศัพท์ว่าสายฟ้าก็คือคำว่าวิชุลตา แปลว่าสายฟ้านะครับวิชุ คำนี้เนี่ยแปลว่าไฟฟ้า ไฟฟ้าสายฟ้าแลบฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือวิชุลตาเนี่ยแปลว่าคำนี้นะลตาเนี่ยมาจากศัพท์คำว่าเถาวัลย์ อ่ามันก็เหมือนกับสายสายเส้นสายอะไรเงี้ยพอมารวมกันก็แปลว่าสายฟ้านั่นเองอะไรที่มันรวดเร็วนะครับรวดเร็วว่องไวแล้วก็เป็นสายสายก็คือสายฟ้า วิชุลตา พระองค์ทรงรัดประคตอ่าก็คือมันจะเป็นผ้าผูกของพระนะครับผูกที่เอวเพื่อรัดสบงให้อยู่กับตัวเองนั่นเองอันนี้ก็ใช้รัดประคตเนี่ยท่านรัดประคตประดุจสายฟ้าเลยฟุบรวดเร็วมากนะอันนี้ก็เป็นศัพท์บาลีคำหนึ่งนะครับสำหรับธรรมะที่เอามาเล่าให้ฟังไปทีละบทรับรองว่าสามารถจดไปใช้ได้ไม่มีวันหมดแน่นอนวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขมีความสุขแช่มชื่นเบิกบานตลอดวันตลอดคืนและตลอดไปกันทุกคนเลยนะ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ อนุ